Smiles Water เราใส่ใจทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้น้ำดื่มที่ดีที่สุด น้ำดื่มที่ถูกกลั่นกรองมาจากความรู้สึก ทุกกระบวนการเกิดจากพลังงานสะอาด จากพลังงานธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ก่อนถูกส่งต่อคุณภาพถึงมือของทุกบ้าน จากน้ำดิบสู่การกรองน้ำซอฟต์ กรองเอาความกระด้างออกไปจากน้ำจนหมด กรองด้วยเมกานิส คาร์บอน และเรซิน ขจัดความขุ่น กลิ่น สี รสชาติ และความกระด้างของน้ำ กรองน้ำ RO อีกชั้น เพื่อกรองสารที่แปลกปลอมที่ซ่อนอยู่ในน้ำ ผ่านเครื่องโอโซน ก่อนน้ำจะไหลผ่านแสงอัลตราไวโอเลตก่อนนำมาบรรจุ กรองแล้วตรวจสอบอีก เพื่อให้ได้น้ำที่ดีที่สุด ก่อนสุดท้ายความใส่ใจถูกบรรจุลงขวด ด้วยเทคโนโลยีและมาตรฐาน Smiles Water ผ่านมาตรฐานน้ำดื่ม GHP HACCP ฮาลา เราใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่พร้อมดูแลทุกคนในครอบครัว